ขอโทษจริงๆ เมื่อตะกี้ตอนรีดเสื้อผ้า เผลอทำชุดของคุณ เสียหาย วันนี้มีแขกมากมายมาเยือน ลงไปก็อายเขา
也丢人现眼。
ปากไม่ดี ตบหน้า คุณ แม่นางจาง คุณเป็นอะไร คุณ ไปเอาชุดสำรองมา คือคุณหนู พลังธรรมชาติ นี่คือที่ที่คุณเลือกให้ฉัน
我选的好归宿。
น่าเสียดาย ชีวิตของฉันอยู่ในมือฉัน ท่านเชิญผู้บริหาร ขอแสดงความยินดี ทั้งสองท่านดูอ่อนเยาว์ขึ้นเรื่อยๆ ไม่เลย ขอบคุณที่มาร่วมงานวันเกิดของลูกสาว คุณนายเชิญพูดเกินไป คุณหนู เชื่อฟังและมีเหตุผล มีความสามารถในใจ เป็นเด็กดี พ่อของฉันยังอ้อมค้อมเกินไป เชื่อฟังและเข้าใจ แค่ซื่อบื้อและโง่ ถัดไปคือความสามารถที่ซ่อนอยู่ในใจ คือการซ่อนความไม่เก่งไว้ภายนอก เซี่ยวเฟย คุณหนูหลินคนนี้จริงๆแย่มากเลยนะ เด็กๆของตระกูลเชิญ ทุกคนล้วนมีความสามารถ แต่คนนี้เป็นลูกเลี้ยงที่แม่เลี้ยงพามา ทั้งโง่และซื่อบื้อ แม้แต่เข้ามหาวิทยาลัยยังไม่ได้ ตอนนี้นะ ยังเรียนซ้ำชั้นมัธยมปลายอยู่เลย ไม่แปลกใจเลย ทุกครั้งที่ฉันเจอเธอ ก็จะยืนห่อไหล่ หัวตกต่ำ ไม่ใช่แค่หน้าตาไม่ดี คุณธรรมก็ยังแย่ ทำไมตัวเอกของเรายังไม่ลงมาจากบันไดเลย งานเลี้ยงนี้กำลังจะเริ่มแล้ว คงจะตื่นเต้น ไม่กล้าออกมา ตระกูลเชิญมีลูกเลี้ยงแบบนี้ ชื่อเสียงก็เสียหายหมดแล้ว เซี่ยวเฟย พูดน้อยๆหน่อยเถอะ อย่างน้อยก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน สู้ๆ เธอก็ดีเกินไปแล้ว เกินไป อย่าคุยกันเลย มาแล้วมาแล้ว
I'm not going anywhere. And now I want more, and I can't ignore the feel of it. Nothing's gonna stop me now. 'Cause I got news for you. I can't lose, no, no. 'Cause I am golden. I'm about to take over.
หลินเจริญ เธอกล้าตบฉันเหรอ ตบไปแล้ว จะกล้าหรือไม่กล้าก็ไม่สำคัญ เธอ พ่อ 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 หลินเจริญ ตบหน้าฉันต่อหน้าทุกคน นี่คือการตบหน้าครอบครัวเจ้าของเรา คุณต้องช่วยตัดสินใจให้ฉันนะ คุณหนูหลิน ผู้มาเยือนคือแขก ครอบครัวเจ้าของเรา ไม่ใช่คนไร้ชื่อ คุณจะไปตีเฟยเฟยได้ยังไง แน่นอนว่าเพราะเธอสมควรโดนตี ท่านเจ้าผู้บริหารก่อนจะมาถามความรับผิดชอบจากฉัน ทำไมไม่ถามคุณหนูเจ้าล่ะ เมื่อกี้พูดอะไรไปบ้าง ครอบครัวเจ้าไม่ใช่คนที่ถูกกลั่นแกล้งง่าย หรือว่าครอบครัวเฉินของฉันจะถูกกลั่นแกล้งง่ายหรือ ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นลูกสาวบุญธรรมของครอบครัวเฉิน แต่วันนี้ฉันยืนอยู่ที่นี่ แทนที่จะเป็นครอบครัวเฉิน คุณดูถูกฉัน นั่นคือการดูถูกครอบครัวเฉิน หรือจะพูดว่าคุณหนูเจ้าในตอนนี้
如今作为，
คือดูจากคุณพ่อที่เป็นพ่ออยู่ ที่ได้รับอิทธิพลจากสิ่งรอบข้าง จากนี้ดูเหมือนว่า ครอบครัวเจ้า คงจะมีความรู้สึกไม่ดีต่อครอบครัวเฉิน มีความเครียดแค้นอย่างลึกซึ้ง คำพูดนี้ไม่มีปัญหา หลินเจริญจะพูดอย่างไรก็ยังเป็นคนของครอบครัวเฉิน เจ้าเซี่ยวเฟยกล้าท้าทายอย่างเปิดเผย ชัดเจนว่าไม่ให้ความสำคัญกับครอบครัวเฉินเลย เธอเป็นเด็กสาวผมทองจะเข้าใจอะไร ยังไม่ใช่เพราะมีคนพูดลับหลังอยู่เหรอ วันนี้คุณล่าช้าไปแล้ว
算是踢到铁板喽。
เซี่ยวเฟย สอนคุณตั้งแต่เด็ก การเป็นคนต้องมีมารยาทและรู้กาลเทศะ เรียนรู้ไปจนหมดแล้ว พ่อฉันไม่ได้ทำ หุบปาก ยังไม่ขอโทษคุณหนูเจ้าอีกเหรอ พ่อ ขอโทษ ขอโทษครับค่ะ เสียงดังหน่อย ได้ยินไหม คุณ ขอโทษแล้วใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ได้ เพื่อแสดงความจริงใจ คุณขึ้นเวทีเล่นเพลงให้คุณหนูเจ้า ถือว่าเพื่อฉลองวันเกิดคุณหนูเจ้า ทั้งเมืองหลวง ใครไม่รู้ว่าหลินเจริญเป็นคนโง่ ไม่มีความสามารถอะไรเลย พ่อนี่ทำให้ฉันได้รักษาหน้าตา ยังสามารถดูถูกหลินเจริญได้อีก จริงๆแล้วความเก่ายังคงมีอยู่ งั้นฉันจะทำให้ดูแล้วกัน แต่ในวงการของเรา มีข้อกำหนดที่ไม่เป็นทางการอยู่เสมอ คือบุตรสาวของตระกูลใหญ่ที่มีวันเกิด ต้องแสดงความสามารถ คงจะคุณหนูเจ้า คงเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วใช่ไหม รอให้ฉันแสดงเสร็จ คุณจะไม่กลัวใช่ไหม แน่นอน เป็นที่รู้กันดี ลูกชายของตระกูลเชิญทุกคนมีความโดดเด่น คุณหลินถือว่าตนเป็นคนของตระกูลเชิญ คงจะเตรียมพร้อมที่จะทำให้ทุกคนตะลึงแล้ว คุณพูดถูกไหม คุณหลิน เสร็จแล้ว ไปแสดงความสามารถที่ไม่ดีของคุณเถอะ ฮึม แย่แล้ว ต่อไปจะเล่นยังไง ถ้ารู้แบบนี้ก็คงไม่เลือก เพลงที่ยากขนาดนี้ สาวคนนี้มีโชคดีที่แข็งแกร่งมาก เกิดอะไรขึ้น สู้ๆ ดีที่มีคุณ โอ้ ที่แท้คือหญิงสาวแห่งโชคชะตาของโลกนี้ เหมือนกับนางเอกในบทละคร ธรรมชาติชอบคนที่มีโชค คุณหนูเจ้าเซี่ยวเฟยเพราะใกล้ชิดกับเธอ ได้รับออร่าจากนางเอก ก็เลยไปได้ดีตามลม น่าเสียดาย คุณไม่ควรใช้ฉันเป็นบันได นางเอกจะเป็นอย่างไร ข้าก็ไม่กลัวแม้แต่ธรรมชาติ ยังจะกลัวคนหนึ่ง คนธรรมดาที่ธรรมชาติชอบเหรอ ถ้าข้าเล่นเปียโนแล้ว งั้นคุณก็เต้นเถอะ ตกลงแบบนี้แหละ เตรียมเพลง มาฟังเพลงลาคัมพาซิตกันเถอะ ในวงการของเรา คุณหนูที่เต้นได้มีไม่น้อย แต่ยังไม่เคยเห็นคนเต้นแทงโก้ น่าสนใจ เพลงนี้มีความยากไม่ใช่น้อย แม้แต่ผู้เต้นมืออาชีพ ก็ไม่แน่ว่าจะทำได้ คุณหนูเจ้านี่ชัดเจนว่ากำลังทำให้คนอื่นลำบาก หลินเจริญ รอรับความอับอายได้เลย รานาน ถ้าคุณไม่อยากแสดงล่ะ แม่ ฉันคิดถึงคุณ เด็กโง่ไม่ได้เจอกันทุกวันเหรอ เจอกันทุกวันก็ยังคิดถึง คิดถึงทุกวัน ปีเหล่านี้ เพราะฉันที่ขี้ขลาดและอ่อนแอ ลูกสาวที่เป็นภาระ คุณหญิงเจียงถูกคนในวงการล้อเลียนไม่น้อย ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว ถือโอกาสนี้บอกทุกคน ลูกสาวของเธอเจียงหลง ไม่ด้อยไปกว่าใคร มาเถอะ ระนานฉันไม่ได้เต้นมานานแล้ว
没有跳过了。
ตามฉันมา แค่เปลี่ยนไปนิดหน่อย ชื่อเสียงที่เล็กน้อย ก็ทำให้เกิดการตอบโต้จากพลังธรรมชาติ กฎของโลกนี้กลับสำคัญกับคุณมากขนาดนี้ น่าสนใจ ฉันจะดูว่าคุณจะทำอะไรกับฉันได้บ้าง แม่ วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน ก็เป็นวันทุกข์ของคุณด้วย ท่านสบายใจได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่ให้คุณต้องทุกข์อีกเลย
吃一点苦。
หยงเอ๋อ คุณจะเต้นแทงโกได้ ยังมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกที่ฉันไม่รู้ มันเป็นไปไม่ได้ หลินเจริญจะเต้นแทงโกได้อย่างไร
为什么
ยังต้องรายงานคุณอีกไหม
汇报吗？
คุณ ตัวตลก
跳两小丑。
เฉินจือเฉินจือรีบตื่นเถอะ เกิดอะไรขึ้น ฉันเพิ่งเห็นเมื่อกี้ หลินเจริญตีเจ้าเซี่ยวเฟยนะ ยังชาร์จแทงโกหนึ่งเพลง ทำให้เธอเป็นเศษไปเลย นี่ นี่มันเหมือนเปลี่ยนเป็นคนอื่นเลย คุณพูดอะไรอยู่ ก็หลินเจริญที่ขี้ขลาดนั่น จะเป็นไปได้อย่างไรที่จะชนะเจ้าเซี่ยวเฟยอาจริงๆ ฉันเพิ่งเห็นด้วยตาตัวเอง
啊，那你应该啊，
ไปหาหมอตาเถอะ จริงๆคุณเชื่อฉันเถอะ คนอื่นก็เห็นกันหมด งั้นคุณพาพวกเขาไปหาหมอตาด้วย
挂眼科。
คุณชายกลับมาแล้ว พี่ชายฉันกลับมาที่นี่เร็วขนาดนี้
沈总，沈总，好久不见，沈总。
พ่อกลับมาแล้ว วันนี้เป็นวันเกิดของน้องสาวคุณ เธอนี่เป็นพี่ชายที่ดีจริงๆ ไม่ขึ้นไปพูดสองสามคำเหรอ มีคุณอยู่ที่นี่ ไม่จำเป็นต้อง พี่ คุณกลับมาแล้วเหรอ งั้นอะไรล่ะ พี่ฉันไม่มีเงินใช้แล้ว คุณให้เงินใช้ฉันหน่อยได้ไหม ถ้าฉันจำไม่ผิด เงินใช้ของคุณ เป็นคุณป้าจางที่ดูแลมาตลอด อ่ะ เหยาจือ เป็นแบบนี้แหละฉัน แบบนี้เธอคุณป้าจาง เงินใช้ของน้องชายในอนาคต จะมาจากฉัน จะไม่ให้คุณต้องลำบากใจแล้ว ดีมากเลยพี่ โอ้ ข้างนอกเขาพูดกันว่าคุณนายเชิญ เป็นแม่เลี้ยงที่น่าสงสาร ถูกลูกเลี้ยงกดดันทุกที่ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริง เฮ้อ การดูแลตัวเองให้ดีนั้นสำคัญกว่าทุกอย่าง ต่อหน้าลูกชายของภรรยาเดิม ทำไมต้องชี้นิ้วและสั่งสอน ก็ไม่แปลกใจที่ท่านเชิญผู้บริหาร ตบหน้าเธอต่อหน้าคนอื่น มีเวลาหรือเปล่า มาคุยกันหน่อย เฉินเหยาจือ ผู้บริหารที่เย็นชา ทายาทของตระกูลเฉิน ชีวิตครึ่งแรกมีดาวมากมายโอบล้อม เป็นลูกคนโปรดของสวรรค์อย่างแท้จริง ในการทำให้โลกนี้ไม่พอใจ หลังจากที่ทำให้โชคชะตาของซ่งไปไม่พอใจ บริษัทล้มละลาย ถูกคนรอบข้างหันหลังให้ สุดท้ายติดการพนัน ในวันที่ฝนตกหนัก ตายอยู่บนถนนที่เย็นเฉียบ อายุ สี่สิบ ปี ไม่มีลูกชายหรือลูกสาว เธอมักจะขี้กลัว เวลาที่อยู่บ้านเห็นฉัน เหมือนหนูเห็นแมว ทำไมวันนี้ เฉินจือ ลูกชายคนที่สามของตระกูลเฉิน เด็กวัยรุ่นที่ดื้อรั้น อารมณ์ร้อน ตัวอย่างของลูกคนรวยที่ไม่ทำงาน ไม่มีความรู้และทักษะ สร้างปัญหา เรียนอะไร เพราะไปกลั่นแกล้งหญิงสาวที่มีโชค น้องชายของเย่ซูซู ถูกส่งไปสั่งสอน ขาหัก ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ต้องอยู่กับรถเข็น กลายเป็นคนบ้าและโหดเหี้ยม เพื่อแก้แค้น เขาลักพาตัวเย่ซูซู ฉันจะฆ่าคุณ ซูซู กลายเป็นพระเอกซ่งจือ ส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือหญิงสาว ซ่งไป สุดท้ายถูกจับเข้าคุก ถูกตัดสินให้จำคุก ยี่สิบ ปี ช่วยฉัน วันที่ออกจากคุก ขณะข้ามถนน รถเข็นพลิกคว่ำ ถูกรถบรรทุกชนตาย เฮ้อ หลินเจริญมองฉันทำไม จู่ๆก็พบว่าฉันหล่อ ก่อนหน้านี้ไม่กล้ามองหน้าฉันเลย เรียกเธอสักครั้ง ก็ทำให้เธอกระโดดตกใจได้เลย ดูเหมือนซ่งเสี่ยวจะไม่พูดมั่ว เปลี่ยนไปเป็นคนละคนจริงๆ แต่จะไม่ใช้สายตาแบบนั้นได้ไหม สายตาที่เต็มไปด้วยความเห็นใจและเสียดาย เหมือนว่าข้าหมดหวังมากเลย ทุกคนอยู่ที่นี่ คุณหนูเชิญคนที่สอง ดูภายนอกเป็นผู้หญิงที่เย็นชาและแข็งแกร่ง แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีความรักเต็มหัว เพราะชอบส่งไป คอยขัดแย้งกับเยซูซูทุกที่ ในงานเลี้ยงครั้งหนึ่ง พยายามวางยาเยซูซูแต่ไม่สำเร็จ ถูกส่งไป ขายให้กับแก๊งหลอกลวงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลายเป็นลูกหมู ฉันขอเธอเถอะ หลินเจริญคนนี้ หัวเราะอะไร ดูแปลกๆ เฮ้อ ได้ ไม่ต้องมองแล้ว เจอเรื่องยุ่งเหยิงแบบนี้ ลูกหลานที่เป็นแค่เบี้ย พ่อเลี้ยงราคาถูกคนนี้ แน่นอนว่ามีชะตากรรมแค่เป็นเบี้ย แม่ฉันไม่ได้แต่งงานเข้าบ้านใหญ่เลย นี่มันชัดเจนว่าเป็นการตกลงไปในที่ของเบี้ยเลยนะ ใหญ่และเล็ก ทั้งครอบครัวเป็น เอ็น พี ซี เลย แม่ พรุ่งนี้ไปที่สำนักงานทะเบียนกับฉัน อะ ไปที่สำนักงานทะเบียนทำไมล่ะ จะหย่ากัน ออกจากบ้านเชิญที่เต็มไปด้วยเรื่องวุ่นวายนี้ อะไรนะ